ทำไม เฮ้ยเด็กขี้อ้อนไอเด็กขี้อ้อนเอ้ยชื่อนำโชคนะ นะจ๊ะนำโชคนำโชคจ๊ะ ไปไหนนำโชคไปไหนนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วลูกอืม นำโชคสวัสดีค่ะหนูตื้อนำโชคค่ะโอ้ยมันขี้อ้อนขี้อ้อนตัวนี้ขี้อ้อนด้วยอันหนูตื้อนำโชคค่ะ อืมอืม อืมไปอยู่ในรังไม่เอา เดี๋ยวต้องอาบน้ำอาบอะไรอีกไม่ได้อืมอยู่ในนี้แหละไม่ชน โอ้ยดูดูนะคะ ดูนะคะ ดูความน่ารักเขาค่ะ ดูความน่ารักเขาดูดูลีลาเยอะลีลาเยอะ หนวดสีนวลมองหน้าแรงแล้วนะพี่สีนวลหนูอ่ะ แม่สีนวลให้ชื่อแม่สีนวลนะหนูเป็นลูกแม่สีนวลได้แล้ว อืม อืมนี่เป็นรุ่นหลานแม่สีนวลแล้วนะแบบนี้ลูกแม่สีนวลโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว หนูมาในรุ่นหลานแม่สีนวลแล้วนะเนี่ยนำโชค อืม อืม หนูชื่อนำโชคนะลูกนะอุ้ยอ่อนอ่อนลีลาเยอะลีลาเยอะเขาลีลาเยอะค่ะ อืม ลีลาเยอะลีลาเยอะ <laughs> หนูลีลาเยอะจังเลยมันคือลายอะไรเนาะใครรู้บ้างเนี่ย อืมคือลายอะไร หน้าถวยนะเนี่ยนี่นี่ เริ่มตอนแล้วเริ่มตอนแล้วเดี๋ยวแม่พาเข้ากรงก่อน อุ้ยไม่ออกไม่ออกลีลาเยอะลีลาเยอะนะเราอ่ะ แน่เริ่มชนเริ่มชนแล้ว อ่ะเริ่มชนแล้วค่ะแล้วหนูเริ่มชนแล้วค่ะ หืมหืม หนูโตแล้วนะแม่จะให้หนูอยู่ในตรงได้ไงอะไม่งั้นหนูจะติดรถชาวบ้านเข้ามาเหรอ แม่นี่ไม่รู้เรื่องว่าหนูชนขนาดไหนเห็นแม่หลงแม่มาเลย หืมหืมหืม หืม สีนวล สีนวลนี่นวล อืม สีนวลมาเอาน้องไหมลูก น้องไหมลูกเอาไหม นี่น้องไงลูกน้อง เลี้ยงน้องให้แม่หน่อยนะช่วยเลี้ยงน้องนะคะ สีนวลช่วยเลี้ยงน้องนะลูก ได้ไหมได้ไหมลูก ไม่เอาไม่ขู่น้องไม่ขู่น้องเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา สีนวลนี้ น้องตกใจเลยเห็นไหมลูก ช่วยแม่เลี้ยงน้องหน่อยสิน้องกลัวเลยน้องหายใจเฮกเฮกเฮกเลยลูก อืม ไปเลยเดี๋ยวพี่สีนวลตีไม่ได้ อืม อืม ตอนเนี้ยตอนโอ้ยดูดูเขานะคะดูเขาอ้อนดูเขาอ้อน เขามือเขาเบานะมือเขาเบาจังเลย อืม อันนี้ อาจารย์จ้า อาจารย์จ้าอืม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  อืม ตั้งหนูชื่อ หนูชื่อนำโชคค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนำโชคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปซื้อยานะลูกนะซื้อยาถ่ายพยาธิก่อน เดี๋ยวจะฉีดวัคซีนด้วย อืมอืม เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกันนะ อืม อืมนี่ค่ะ เอ็มก็ไม่รู้เขาเรียกลายอะไรเนาะเอ็มไม่รู้จักชื่อพันธุ์แมวหรอกค่ะ เพราะแต่ละตัวมาจรมาทั้งนั้นอันนี้ติดรถกระโปรงรถมา อืมอืมอืม นี่ติดกระโปรงรถมาใช่ไหมลูก ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าไม่มีใครเอาก็แม่เลี้ยงต่อเนาะ ใช่ไหมคะ ไหนพูดกับแม่ก่อนใช่ไหมดีไหมถ้าไม่มีใครเอาหนูแม่ก็ต้องเลี้ยงหนูต่อใช่ไหม หืมหืมหืม หืมได้ไหมคะคนสวย ตัวเมียอีกเย้เราก็ต้องทำหมันใช่ไหมลูกโอ้กอดกอดกอดอุ้ยดูเขานะคะดูเขา อืม เอานวดให้แม่หน่อยนวดนวดเอานวดนวดโอ้นวดเก่งด้วยอันแน่นี่ทีนี้มีแมวนวดแล้ว โอ้ดูดูเขาดูเขานะคะ โอ้เป็นด้วยอ่ะนวดเป็นเอานวดให้แม่หน่อยนวด นวดให้แม่หน่อยค่ะโอ้ยเก่งเก่งจังเลยโอ้เก่ง เอานวดนวดนวดแม่เมื่อยแล้วนวดด้วยโอ้เก่ง นั่นนี่ใช้ได้แหละทีนี้ อืมจะให้ใครดื้อเลี้ยงเองดี อืมอืมอืมเอานวดโอ้นวดลีลามีลีลานวดด้วย <laughs> โอ้ยเอาร้องมาก เดี๋ยวดูดูดูเขาดูเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะหนูมารายงานตัวค่ะหนูเป็นน้องใหม่ของบ้านแม่เอ็มค่ะ สวัสดีนะคะน้องนำโชคจ้ะ ใช่ไหมลูกนำโชคใช่ไหม